อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมนะครับคิวคิวสาหร่ายมาแล้วครับ มาพร้อมกับวันบันเทิงนั่นเองฮะประเดิมที่แรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมรู้ไหมใครโสดตะลุยออฟฟิศครับบอกเลยฮะว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆจากหนุ่มสาวชาวออฟฟิศบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
มองตา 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 เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
ตื่นเต้นและลุ้นไปกับสาวโสดจริงๆเลยล่ะค่ะกับครั้งแรกที่รายการรู้ไหมใครโสด ยกความสนุกไปหากันถึงที่ กับกิจกรรมรู้ไหมใครโสดตะลุยออฟฟิศนำทีมโดยพิธีกรอย่างเกลือกิติ และกูรูความรักอย่างดีเจมะตูม เปิดประเดิมที่แรกที่อาคารสินธรถนนวิทยุ บรรยากาศครึกครื้นเต็มไปด้วยหนุ่มสาวชาวออฟฟิศที่มาช่วยลุ้นและเอาใจช่วยสาวโสดกันทั่วหน้า พร้อมร่วมเล่นเกมตามบูธต่างๆ ว่าแต่งานนี้สาวโสดจะเลือกหนุ่มโสดได้ไหมไปลุ้นพร้อมกันค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการประเดิมที่แรกกับรู้ไหมใครโสดตะลุยออฟฟิศเลยนะฮะเป็นสาวโสดที่ทุกคนในออฟฟิศเธอเนี่ยส่งเธอมาให้ทางรายการของเราช่วยหาความรักดีๆให้ และแน่นอนผลออกมาเป็นไงมะตูม
เลือกถูกตรงเป๊ะทุกสถานะจ้ะเป็นครั้งแรกในการบุกออฟฟิศและเป็นกูรูระดับประเทศมาขนาดเนี้ยผิดไม่ได้
ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันวันนี้นะฮะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับเรานะฮะขอบคุณนะครับ
ส่วนตอนนี้ฮะพาคุณผู้ชมครับ ไปดูเบื้องหลังการทำงานของ 2 หนุ่มคู่ซี้ครับบอสแล้วก็ไดมอนด์ฮะทั้งคู่เขาทำงานเพลงคู่กันนะครับในเพลงฟ้องแม่ดีกว่าครับ ให้เขามาเมาส์กันสักนิดนึงแต่แอบได้ยินว่าหยุมหัวกันบ่อยอยู่นะ จริงหรือเปล่าอ่ะไปติดตามกันดีกว่าครับ ในช่วง Entertain Mouse ครับ
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
ปล่อยซิงเกิลในนามดูโอด้วยกันครั้งแรกกับเพลงฟ้องแม่ดีกว่า ก็ทำเอาทีมงานปวดหัวกับความแสบซนปนทะเล้นของสองหนุ่มบอสบุรเศรษฐ์และไดมอนด์นรกรไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ ว่าแต่เรื่องจริงหรือเปล่าวะคะที่เขาเมาส์มาว่าคู่เนี้ยแสบซนและก็แกล้งกันอยู่ตลอดเวลาเลยอะ
เป็น moment ที่ค่อนข้างจะบ่อย <laughs> คือหยอกกันเล่นอ่ะ
ไม่เล่นครับ <laughs> การทำงานเดี่ยวก็คือจะต้องโฟกัสกับตัวเองมากเป็นพิเศษ แต่ว่าการทำงานเป็นดูโอครับก็จะ ยากขึ้นมาตรงที่ว่า
ความ synchronize
ใช่มันต้องมาก ๆ เลย
เบื้องหลังทั้งแสบทั้งซน แต่เบื้องหน้าทะเล้นกวนๆยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นไปพิสูจน์กันได้กับเพลงฟ้องแม่ดีกว่าทาง YouTube One Music นะคะ หนุ่มโตโน่ ภาคินได้ฤกษ์ดีส่งมอบศูนย์หัวใจสองฝั่งโขงเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หลังสร้างประวัติศาสตร์ยอดบริจาค 90 ล้านบาทจากโครงการหนึ่งคนไหว้หลายคนให้ ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วนสปป.ลาว ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
อยากจะขอบคุณทุกๆคนครับหมอพยาบาลทุกท่านขอบคุณท่านผอขอบคุณท่านผู้ว่า แล้วก็ดีใจกับคนไทยดีใจกับคนนครพนมรวมถึงพ่อแม่พี่น้องสปป.ลาวด้วยครับสำเร็จได้ พร้อมทุกคนครับ
ส่วนตอนนี้พาคุณผู้ชมฮะไปต่อกับอีกหนึ่งรายการที่กระแสปังตั้งแต่เทปแรกครับ กระแสดีมาก ๆ ครับ นั่นคือ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น6 นั่นเองครับ งานนี้ครับพิธีกรอย่างพี่เกลือกิติครับ แล้วก็หนึ่งในคณะกรรมการอย่างน้องกัน นภัทรเนี่ยนะฮะเขาขอออกมาย้ำกติกาใหม่นะครับ ว่าไอ้กติกาใหม่เนี้ยปุ่ม Golden Voice เนี่ยนะฮะมันมีความสำคัญอย่างไร แล้วมันทำให้รายการเนี่ยนะครับมันมีความเข้มข้นขึ้นในทุกๆ สัปดาห์อย่างแน่นอนครับ
การที่จะกดปุ่มนี้ได้เนี่ยต้องเป็นปุ่มที่กรรมการทั้ง 4 คนเห็นพ้องต้องกัน
ก็เรียกได้ว่าสนุกสนานเข้มข้นกว่าเดิมแน่นอน และคุณภาพของผู้แข่งขันแต่ละคนปีนี้เป็นไงกัน
โอ้โห
กรรมการฮะหนักใจไหม
คือผมว่าเก่งขึ้นทุกๆ ปีนะจากสิ่งที่เราได้เห็นมาในรอบออดิชั่นต่างๆหนักใจอยู่แล้วกรรมการยิ่งโดยเฉพาะ
ฮะ
พวกเราที่ต้องตัดสินทั้งความสามารถนะครับทั้งเสียงร้อง
ฮะ
เรื่องของอักขระคำต่างๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่
อืม
อยู่ในยุคสมัยนี้ได้ชื่นชอบ
โอ้ยเข้มข้นจริง ๆ ครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น6 นะครับ ย้ำทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นทางช่องวัน 31 ครับ ส่วนวันบันเทิงหมดเวลาแล้ว พัก 2 วันเจอใหม่จันทร์หน้านะครับ 8 โมงเช้าไปแล้ว บ๊ายบาย